แล้วก็มีโทรศัพท์เหรอ เฮ้ย
Hey, punk!
อะไร โอ้ my god พี่ เน่น
Where's our goddamn money?
โอ้นักทวงหนี้ โอ้ย อืมโดนชกครับ หัวติดเข้าไปใน โอ้ my god อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งเพื่อติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ว้าสวัสดีครับ นี่เราจะไปหาปั๊มน้ำมัน อุ้ยมีน้องหมาด้วย ดุกดิกดุกดิกอยู่ เออ ไหนมีอะไรบ้าง โอ้ย Gas Station Simulator วันนี้จะไปเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันกันครับ ถึงหรือยังเอ่ย นี่ไงทางขวานี่ใช่ไหม เออไป เลี้ยวเข้าไปเลยพวก ตอนนี้เหมือนยังปิดอยู่เราต้องเข้าไปพัฒนา อ๋อ ยินดีด้วย ตอนนี้คุณเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันดัชบลูแล้ว สิบสองชั่วโมงต่อมา เอ้ย อืม โอ้ยเพิ่งตื่น มาถึงก็หลับเลยเหรอ โห นี่บ้านเราใช่ไหม ไอ้ย่า ขยะเต็มเลยครับ โยนได้ด้วย มีอะไรบ้างเนี่ย นั่นถังขยะ ปึ๊บ เฮ้ย ลงด้วยเหรอ เอาว่ะ อย่างแม่น เดี๋ยวมาดูซิเขาบอกว่าให้เราหาทางเปิด ปั๊มแก๊สครับ นี่เหรอ อะไรวะเนี่ย อุ๊ยเข้าไม่ได้ โอ้โหโอ้ โอ้ใจเย็น โอ้ มาถึงก็บั๊กเลย อือหือ อะไรวะเนี่ย ใครมา ทำสงครามไว้เนี่ย อืมรกมาก เขาบอกให้ตามสายไฟไปครับ เพื่อเปิดไฟ โอเคนี่โอ้โหช็อตเปียปะเปียปะ เปรียประเปรียประทางนี้ใช่ไหม โอ้โหโอ้เสียงกังหันอย่างดัง นี่ใช่ไหม เปิดเลยจ้าอืม ว้าว เปิดไฟเรียบร้อยแล้ว โอ้เย่ เขาให้เราทำอะไรบ้าง <laughs> ข้างในนี่แบบรกจัดๆแบบโคตรรก เขาให้เราไปใช้รถแทรกเตอร์ ชื่อว่ารูดี้อย่างนั้นเหรอ ไหนขี่ยังไง นี่ไง อืม เล่นเครื่องได้ด้วย อ๋อ น้ำมาโม เอ้ายังไม่ทันได้ขับเลย ขับมานิดเดียว หาทางเติมน้ำมันใช่ไหม เขาบอกให้เราดูรอบๆครับเพื่อที่จะ หา ขวดน้ำมัน ทางนี้ใช่ไหม ตามมาแล้วนี่ไง โอ้ย jerry can ขอบคุณครับ เราต้องเอา jerry can ไปเติมน้ำมันข้างหน้าก่อน นี่ใช่ไหมว้าว เติมยังไงอ๋อนี่ไงย่า อืม เยี่ยมเต็มถัง เอาไปอุ้ยตรงนี้ไฟฟ้าช็อตด้วย จะพังไหมเนี่ย ตอนนี้ปั๊มเรานี่แบบต้องการการพัฒนาอย่างแรงเลยครับ เติมแล้วครับ ได้ยังเรียบร้อย เย้ โอ้ เราก็บอกให้เราต้องไป ขุดทรายข้างหน้าปั๊มครับเพื่อที่จะให้รถสามารถเข้ามาจอดได้ ตรงนี้ อ้อ เรียบร้อยเอาไปทิ้งเอาไปทิ้ง อืมช้าสุดๆไปเลย โอ้เบรกไม่ทัน เทไป เรียบร้อย เสร็จแล้วถึงเวลาเปิดปั๊มน้ำมันแล้วเย่ดัชโบรเปิดให้บริการแล้วครับ มีเครื่องบินผ่านด้วย เขาบอกว่าปุ่มนี้ไว้ reset ได้ ปุ่มนี้เหรอลองกดดิ reset รถทั้งหมดในปั๊ม เป็นยังไง โอ้ มีมนุษย์ต่างดาวมา โอ้ น่าจะเอาไว้เวลาแบบรถบัสอะไรเงี้ย <laughs> รถบัสก็เอาอันนี้มาเรียกไปดูดได้ แล้วก็เราต้องไป refill น้ำมันครับต้องสั่งซื้อน้ำมันมาก่อน ตอนนี้ปั๊มเราไม่มีน้ำมันเลย สั่งมาสองร้อย ตอนนี้ไม่เหลือน้ำมันเลย เราต้องรอรถน้ำมันมาส่งครับจะมายังเอ่ย โอ้ย มีลูกค้าอย่างนั้นเหรอ คุณตำรวจผมยังไม่มีน้ำมันขายเลยครับ คุณตำรวจ ผมยังไม่มีน้ำมัน โอ้แล้วน้ำมันอยู่นู่นครับกำลังมาอยู่เอ่อ รอสักครู่นะครับ อ่ะเร็วๆสิ ฉันเติมน้ำมันเออผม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 ยังไม่มีน้ำมันครับต้องรอมาส่งก่อนครับรอสักครู่นะครับอืมแย่จริงๆเปิดปั๊มภาษาอะไรไม่มีน้ำมันรอสักครู่เดียวครับ นี่ครับรถน้ำมันมาแล้วใช่ไหมนั่นคือรถรถส่งน้ำมันของเรา อ๋ออย่างเท่ เหมือนรถขยะบ้านเรา เลี้ยวเข้าไปเลยครับเข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้ามาเลย ตอนนี้ลูกค้าผมรอแล้วครับผม ไม่มีน้ำมันเติมตรงนี้ใช่ไหม มันจะมาต้องมาจอดตรงนี้ครับคิดว่า นี่ไงเข้ามาแล้ว ว้า โคตรเท่เลี้ยวมาแล้วน้ำมันมาส่งครับ โอเคครับผมขอบคุณทำไงต่อ โอ้ย อันนี้เหรอ ว้า ต้องหมุนเองด้วย เติมน้ำมันแล้ว น่าจะได้นะครับเดี๋ยวมาเติมน้ำมันให้คุณตำรวจกันเบนซินเก้าสิบห้า ได้เลย กดชิปเพื่อเร่ง speed เออ เป๊ะ
Pretty much what I asked for.
อ๋ออะไรนะอ่านไม่ทัน เอาไว้มาขอบคุณครับ นี่ก็ขอบคุณน่าจะเติมเสร็จแล้วครับ เยี่ย อ๋อมีลูกค้าใหม่คนแล้วครับเชิญครับผม ชิดในเลยครับ โอ้โหรถอย่างช้าคุณผู้ชาย โอ้ยคุณผู้หญิง โอ้โหรถจะพังไหมเนี่ยป้า อ๋อ พังอะไร สวัสดีค่ะ รับอะไรดีครับ อ้าวเบนซินเก้าสิบห้าได้เลย ได้เลย ปึ๊บ เรียบร้อยครับเยี่ยมมาก ไม่เป็นไรครับผมด้วยความยินดี ตอนนี้ผมต้อง น่าจะต้องเก็บขยะเขาบอกให้เราซื้อถุงขยะ ฟรีด้วยเยี่ย ถึงเวลาเก็บขยะครับ อืมอืมอืมโคตรรกอืม โอ้ my god ไอ้ตรงนี้มันคืออะไรไม่รู้ครับผมเหมือนกับเป็นห้ามเข้า ก่อสร้างอยู่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ อะไรตอนนี้เก็บขยะก่อนเยอะเหลือเกิน เยอะมาก โอเค ขยะ เก็บขยะเก็บขยะ ไม้เก็บให้หมด ปั้นมาเป็นถุงก่อน ตรงนี้ก็มีข้างนอกก็มีโอ้โห โคตรเยอะ เก็บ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  อืมเก็บอย่างเร็ว วึบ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  วึบ อืม อุ้ย มันเนียน มันเนียนอยู่ข้างใน เก็บมา เรียบร้อยครับผมเอาขยะไปทิ้งตรงนี้ไฟช็อตด้วยอ่ะ บึ๊บ เก็บขยะทิ้งถัง ทิ้งถังขยะเอาไปทิ้งขยะ มีถังด้วย ทิ้ง ทิ้งให้หมด วึบเหมือนได้ยินเสียงรถลูกค้าอ๋อมาแล้ว มาแล้วครับ สวัสดีค่ะป้าเอาอะไร อ่ามีอยู่อันเดียวแหละเอาอะไรก็มีอันเดียวให้ อืมจัดไปเรียบร้อย แล้วเจอกันครับ อืม ผมเก็บขยะก่อน รกมากอุ้ยไม่ลง อืม อุ๊บ ตรงโตโอ้ แรงไปหน่อย ทิ้งก่อน ปึ๊บ โอ้มันขยะเยอะมากครับคุณผู้ชม เย้เรียบร้อยครับผม แล้วก็อุ้ยมี มีล้อรถอีกอันหนึ่งทิ้ง เย้เรียบร้อยครับผม ตอนนี้เหลือแค่ทรายแล้วเดี๋ยวเราต้องซื้อไม้กวาดนี่ไง ไม้กวาดนี่ไง เย้ ถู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 กวาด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 รอยเท้าใครไม่รู้เต็มไปหมด โอ้โหใหม่ขึ้นเยอะร้าน ถูถูกวาดกวาดกวาดปัดกวาดปัดกวาด เดี๋ยว อ่ะ อ่ะ อ่ะเรียบร้อยโอ้โห สุดยอด ใหม่เลย เขาบอกให้เราสั่งอะไรมาเอ่ย อ๋อให้เรียกรถขยะมาเก็บ เอ้ยอะไรอะ เหตุการณ์เดนิสเดนิสจะปรากฏตัวเป็นครั้งแรก โอ้โหเออใจเย็นยังเออเอออะไรเนี่ยโอ้ยอีเด็กเวนอีเด็กเปรต หยุดอืม หยุด มันพ่นร้านเรา หยุด หยุด อืมหยุด ออกไป ออกไป ออกไปอย่ากลับมานะ โอ้เดินเจอเด็กป่วนครับคุณผู้ชมมันพ่นอะไรไปไม่รู้ วักสคูสคูก็เขียนผิด โอ้ my god เจอเด็กป่วนด้วย โดนเด็กป่วนเมือง โอ้มีลูกค้าครับผม แหมเสื้อสวยนะคุณผู้ชาย มันคืองานตัวท็อปเลยนะ แค่เติมน้ำมันเนี่ยนะ ผมต้อง ทาสี ที่มันพ่นไว้ เขาบอกให้สั่งซื้อลูกกลิ้งมาครับ นี่ใช่ไหมอ๋อ เปลี่ยนสีได้ด้วย เปลี่ยนสีได้ไหมอ๋อนี่ไง สีเขียวดิ น่ารัก นี่ทับไปก่อน เฮ้ย เหมือนรถขยะจะมาแล้ว ไหนตรงไหนอีกที่มันพ่นไว้ ไหน ไหนมันพ่นไว้ตรงไหนนี่ไง มันพ่นรูปแมวไว้ เด็กเว้น อ๋อเดี๋ยวเราเข้ามาทาอีกทีให้มันเต็มๆครับตอนนี้ยัง ยังไม่เหมาะเดี๋ยวเราทำอย่างอื่นก่อน หรือว่าเราเราทำได้เลยวะ ทำเลยก็ได้ครับเหมือนลูกค้าจะยังไม่มานะ สีเขียวผมชอบสีเขียว อ๋อ ให้ร้านมันดูใหม่ เหมือนได้ยินเสียงรถลูกค้าว้าว สวัสดีครับ มาเติมน้ำมันใช่ไหม เชิญครับผม เอาอะไร แก๊สโซฮอล์ได้เลยอืม ขอบคุณครับที่ใช้บริการ นี่เราก็มาทาสีต่อครับ ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันหน้าร้านเขาบอกให้เรา หาอุปกรณ์มาแงะรถเหรอ อันไหนเอ่ย ไหนอะ ตรงไหนตรงนี้ใช่ไหม อ๋อนี่ไง ล็อกพิก แล้วทำไง อ๋อ นี่ไง ให้เรา หาจุดปลดล็อกใช่ไหม ยังไม่ใช่อีกเหรอ ยังอีก อ่าฮะได้แล้ว ได้ภาพวาดปั๊มน้ำมันแล้วก็ตังมาอีกสิบแปดเหรียญภาพวาดเหรอ อ๋อนี่ไงภาพวาดดัชบลูครับ แปะไว้นี่เลย อ๋อสวยงาม แล้วเราก็มาทาสีต่อ เพื่อปั๊มเราจะได้สดใสสวยงาม โอ้ลูกค้ามาอีกแล้ว อ๋อขอทาตรงนี้อีกอีกผนังหนึ่งนะครับลูกค้ารอแป๊บหนึ่ง ผมทำคนเดียวทำไม่ทันครับ โอ้สวัสดี น่าจะได้อันหนึ่งกว่าเขาจะสั่ง ทาไป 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 อ๋อ เรียบร้อยมาแล้วครับคุณเจ เติมน้ำมันสามสิบเก้าเหรียญขอบคุณครับ แล้วก็เขาบอกให้เรา เหมือนกับเขาให้เราซื้อชั้นวางครับ เป็นเหมือนร้านสะดวกซื้อใช่ไหม เอาอันใหญ่เลยได้ไหม อันใหญ่กับ ที่วางขนมกับที่วางน้ำอัดลม มีที่วางพอปะเนี่ย ร้านเราเล็กอยู่เลยอะ อันไหน อ๋อ นี่ไง หมุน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  วาง วางไงให้มันเท่ากันเนี่ย มันไม่มีตัว mark ให้ผมด้วย เออเอ้ย เอ้ย อืม โอ้โห อย่างเบี้ยว วางอะไรของกูเนี่ย เอาใหม่ เอาใหม่ ได้ไหม มันก็เบี้ยวอยู่ดีอ่ะ จะได้ไหมนะชาตินี้ อ๋อ อ๋อ ช่างแม่งแล้วครับผม <laughs> ช่างมัน เบี้ยวก็ช่างมัน แล้วก็วางถาดขนมไว้ตรงนี้ อ่า เรียบร้อย ตอนนี้เรามีชั้นวางแล้วครับ แต่ไม่มีของ แล้วก็เขาให้เราสร้างที่จอดรถ ยังซื้อไม่ได้ คุณต้องนำทรายออกก่อน ต้องใช้แมคโครใช่ไหม โอ้ มีลูกค้ามารอ เดี๋ยวเราเติมน้ำมันก่อน
Have a nice day.
แล้วก็เราไปเอาน้องรูดี้เรามาขนทรายออก ถึงเวลาที่ต้องใช้งานเจ้าแล้ว ช้าสุดๆไปเลย โอ้โห เลยเลย ตรงนี้ตรงนี้ อืม ตักเขาให้ แล้วเราก็เอาไปทิ้ง เป็นอะไรที่สนุกมากครับการตักทราย <laughs> เฮ้ยเรียบร้อย ไปซื้อที่จอดรถเพิ่ม ฟรีซะด้วยเย้ ขอบคุณครับ ตอนนี้เรามีที่จอดรถแล้ว อ้อ เฟี้ยวๆครับผม เหมือนก็สร้างอีกได้ตั้ง สามที่นะ ตอนนี้เขาให้เราไปรับสายจากลุง เดี๋ยวผมเติมน้ำมันให้ลูกค้าก่อน อ๋อ รีบสั่งดิเจ๊ เออ
Just as I wanted.
เรียบร้อยไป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  เรียบร้อยแล้ว มาแล้วครับลุง
Hello. I see the business is doing well. I'm calling to congratulate you on successfully getting it off the ground.
อ๋อ เหมือนลุงเขาจะเอาของมา refill ให้เราครับ นี่ไง อ๋อฮะขอบคุณครับลุง ฟรีซะด้วย quest ต่อไปให้บริการลูกค้าที่เก็บเครื่องเงินสด อารมณ์แบบซื้อของใช่ไหม แปลไทยเป็นไทยอีกกู เออระหว่างรอลูกค้าเราก็มาทาสีครับ ว่างๆ โอ้ย สีเปื้อนหน้าเลย ทาไป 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 อืม ทำงานคนเดียวสนุกจังเว้ย โอ้ ตรงนี้มีห้องน้ำด้วย แต่เหมือนยังไม่เปิดให้ใช้ครับ ต้องสักพักมั้ง เอ้ยได้ยินเสียงรถยนต์ เหมือนลูกค้าจะเข้าอย่างนั้นเหรอ ใช่ไหมอ้อจริงด้วย เป็นคุณตำรวจซะด้วย ชีวิตจริงผมไม่เติมน้ำมันให้คุณหรอก <laughs> เรียบร้อยครับผม ฉันเป็นหนี้คุณ จำไว้แล้วกัน เรามา ทาสีต่อ โอ้โห โอ้ โอ้ ไม่จะทาหลังคา แคนเซิลไม่ได้เหรอ โอ้ my god อ่า หลังคาเขียวซะแล้วคุณผู้ชม อ่า ยอดไปเลย <laughs> เอ้ย ไม่เอาหลังคาสิ ไม่ได้จะต้องการจะทาหลังคาซะหน่อย นี่ฉันต้องการทาผนัง ผนังเก่ามาก ต้องทำให้มันใหม่ครับ อุ๊ย มีลูกค้ามาจอด มาซื้อของเหรอ มีลูกค้ามาซื้อของครับคุณผู้ชม อ๋อ เห็นแล้ว มารออยู่ที่เครื่องคิดเงินแล้ว นี่เจ้าของร้านไปไหนเนี่ย เออ เออกำลังทาสีอยู่ครับ เออ มาแล้ว มาแล้ว รับอะไรเอ่ย นี่เขาบอกว่าให้เราใช้ชิปเพื่อเลื่อนสายพานเหรอ แล้วก็สแกนด้วย อ๋อ บุ๊บบับ บุ๊บบับ โอเค เข้าใจ เข้าใจ บุ๊บบับ อืม ติ๊ดติ๊ด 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 โอ้รวดเร็ว รวดเร็ว
I was worried we'd be stranded.
เรียบร้อยครับผม เชิญครับ อ้อ ตอนนี้ลูกค้าเรามาไม่หยุดเลย ผมอยากทาสีให้มันเสร็จก่อนอะเหมือนมันตอนกลางคืนมันมองไม่ค่อยเห็นเลยว่าเราทาสีอะไรบ้าง อ่าเรียบร้อยด้านนอก โอ้มีลูกค้าอีกแล้ว โอ้ทำไมฉันต้องทำงานคนเดียวเนี่ย มันจ้างคนไม่ได้เหรอ
Go over budget.
โอ้เต็มไปหมด โอ้ทำหลายอย่างเกิน โอ้ โอ้ โอ้ยนี่คิดตังค์แล้ว เออ โอ้กินเยอะเว้ย เจ๊คนนี้ กินคนเดียวจริงดิ เออ เอาป้าย ขอบคุณครับ ได้ทิปด้วยครับเมื่อกี้ เฮ้ย ที่เราเรียนวิชามาครับคุณผู้ชม เราต้อง อาดาได้ด้วย ตอนนี้ลูกค้าเขากำลังซื้อของอยู่ในร้านเขาเขาไม่รู้หรอก ยังไงวะเนี่ย โอ้ยยากจังนะ เอ้ย เอ้ย ลูกค้าเดินมา เอ้ย ไอ้ยังไม่เสร็จเลย คันนี้ก็ได้เอาคันนี้ปลดล็อกไม่ได้โอ้โหไม่ทันครับ ยังนูบอยู่ เต็งเลย มันปลดยากเนอะ ทำงานบริสุทธิ์ก็ได้ โอเคโอเค กระตุกนิดหน่อยเรียบร้อย เดี๋ยวนะ เขาให้ชำระเงินที่กู้เหรอ บ้าเนอะผมไปกู้อะไรไว้อ่ะ อู้ยังไม่มีไม่มีไม่ถึงอ่ะ เหลือแค่นาทีเดียวบ้าไปเนี่ยใครจะไปจ่ายทัน ทำไงอ่ะ ตอนนี้น้ำมันสถานีน้ำมันก็ไล่หมด อืม วิธีหาตังค์งั้นเหรอ อย่างนี้เหรอ เออจะทำอะไรจ๊ะ เปล่าครับผม เชิญเชิญเลือกซื้อของเลยครับ เดี๋ยวผมปัดหลังรถให้ครับผมคุณนาย อ้าวได้แล้วได้ตังค์มาเจ็ดเหรียญ <laughs> ขโมยเขามาครับ เฮ้ย เจ๊ไม่รู้เรื่องเลยครับเจ๊เข้าไปซื้อของแบบชิวๆไปไหนละ เจ๊เอาทิ้งเงินไว้หลังรถไม่ดีนะครับผมอาจจะโดนโจรขโมยได้ครับ เฮ้ยทำไมมันมันเหมือนมันช้าลงปะ
Worried I would go over budget.
เหมือนมันลั่นมันมันไหลช้าลงครับ โอ้เนี่ยมันไหลช้ามากเลยอ่ะ เรียบร้อยครับผมได้ทิปหนึ่งเหรียญแล้วก็มีน้ำมันอีกแล้ว เอาอะไรเจ๊โอเคไม่บอกกูเติมเลยแล้วกัน ตอนนี้เหมือนสถานีเราน้ำมันใกล้หมดครับเดี๋ยวเราต้องสั่งน้ำมันมาเพิ่ม จัดส่งน้ำมัน สั่งมา แล้วก็มีโทรศัพท์เหรอ เฮ้ย
Hey, punk!
อะไร โอ้ my god พี่ เน่น
Where's our goddamn money?
โอ้นักทวงหนี้ โอ้ยอืมโดนชกครับหัวติดเข้าไปในโอ้ my god